ใกล้ดิ
ครับ วิธีการรัด
นะโหนี่คล่องอ่ะไม่ต้องไม่ต้องมอง
เครื่องรัดมือโยก
ใช้มันเลย
นี่ครับ เป็นแผ่นไม้ แผ่นไม้อัดครับซ้อนกันหลายชั้น
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวนะของไม่ต้องกลัวขาด
รัดแน่นมากครับตัวนี้ สายรัดเราเกรด เอ นะครับ
ใจ
ใส เขียวใส เครื่องรัดไต้หวัน
เมื่อก่อนนั้นหนูเคยหนูเคยขายแบบโดนขนแล้วมันไม่ดีเลยเลิกขาย
นะครับ ตัวหนีบของไต้หวันแท้ครับ
เฮียบอกไม่ทำแล้วตัวนั้นอ่ะ ก็เลย ลงทุนเพิ่มแล้วทำแบบนี้มา
นี่ครับ ตัด โอเค นี่ครับ แผ่นไม้อัด เข้ามาวางเรียง แล้วก็ใช้เครื่องรัดของเรานะครับ มัด
ใจว่าหลัง
โยกเต็มที่เลยครับ แล้วก็จะมีกิ๊บเหล็ก กิ๊บหนามนะครับ ตัวนี้เพื่อที่จะให้เกาะสายรัดแน่นขึ้น เวลาปล่อย ปล่อยตัว
แต่พี่ก็เหลือไว้ให้เฮียดูหน่อยนะเดี๋ยวเฮียไม่มีดู
ทับออก สายก็จะไม่รูดออกครับ เพราะมันจะมีหนามล็อก ตัวสายรัด
ใช่ก็เขาเป็นตัวอย่างนะเพราะเฮียเขาไม่ได้ซื้อ
พี่สมมติว่ามันเกาะพี่ ถ้ามันเกาะดีอาจจะใช้ตัวเดียวก็ได้ ไม่ต้องใช้สองตัว ใช่
ผมลองใช้สองปกติใช้สามอ่ะ
เหรอ อ๋อ โอเค ปกติใช้สามนะครับ ตัวนี้จะลองใช้ที่สองตัวว่าจะอยู่หรือเปล่า เพราะตัวนี้จะมีแรงดีด ค่อนข้างสูงครับ
ก็ตอนนี้ราคา ตารางวาเท่ากันคือที่ที่เราขายก็คือของอีแอนดีที่เป็นราคา
โอเค เรียบร้อยครับ
ก็จะ